สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และในคลิปนี้นะคะ BB ก็จะมาอัปเดตแบรนด์ที่น้องๆไปร่วมงาน แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเผยโฉมหน้าของน้องๆนะคะ ว่าใครจะได้เป็นพรีเซนเตอร์บ้าง แต่รูปที่ปล่อยออกมาก็ชัดเจนมาก เอาเป็นว่าเราไปทายกันพร้อมๆกันค่ะ รับรองว่าทุกคนจะต้องทายถูกเหมือนกับ BB แน่ และแบรนด์แรกนะคะก็คือแบรนด์มารุบิค่ะ ที่เคยดึงน้อง Linmo ไปร่วมงาน และในตอนนี้นะคะก็ปล่อยรูปมาสปอยพวกเราอีกแล้ว และก็มาแบบเป็นคลิปแล้วก็มีเสียงน้องพูดด้วย แต่ว่ามีแค่เงาเราก็ทายออกแล้วจริงไหมคะทุกคน และยิ่งได้ยินเสียงยิ่งใช่ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ น้องที่ไปร่วมงานก็คือน้อง Mika ค่ะ แบรนด์เข้าน้อง Mika รัวมากๆๆๆเลยทุกคน แม่ๆน้อง Mika ก็เตรียมเงินเปย์น้องวนไปค่ะ ไม่หมดตัวตอนนี้แล้วจะหมดตัวตอนไหนเนาะ ส่วนแบรนด์ที่2นะคะก็คือแบรนด์นิสกิโนค่ะ ทางแบรนด์นะคะได้ปล่อยภาพน้องที่จะไปร่วมงานกับทางแบรนด์ออกมาแล้วค่ะ และแคปชั่นว่า เขาเป็นผู้ชายหล่อที่ทันสมัย อ่อนโยนและน่ารัก มักเน่ที่ส่องประกายต่อหน้ากล้องในฐานะทูต เขาจะนำความแข็งแกร่งนี้มาจากภายใน คุณเดาได้ไหมว่าเขาคือใคร และน้องที่ได้ไปร่วมงานกับแบรนด์นี้ไม่ใช่ใครอื่นเลยนะคะทุกคน ซึ่งก็คือน้องแพทริกของพวกเรานั่นเองค่ะ โอ้ my god ทุกคน แม่ๆน้อง Mika เตรียมโอนเงินเลยค่ะทุกคน เตรียมจิ้มซื้อของ เตรียมเปย์กันได้เลยค่ะ และถ้าภาพของน้องแพทปล่อยออกมาเมื่อไหร่นะคะ BB จะรีบมาอัปเดตทันทีเลยค่ะ และแบรนด์ที่3ในวันนี้ก็คือแบรนด์นีเวียค่ะ ทางแบรนด์นะคะได้ปล่อยตัวอย่างออกมาแล้ว ว่าน้องที่จะไปร่วมงานกับทางแบรนด์นีเวียคือใคร ซึ่งคลิปที่ปล่อยออกมานะคะ ก็คือชัดเจนมากทุกคน เป็นรูปนักบินอวกาศ ซึ่งก็คือชื่อด้อมของน้องเคอยีค่ะ เตรียมดูพรีเซนเตอร์สุดหล่อของทางนีเวียได้เลยค่ะ บอกเลยว่าน้องเคอยีต้องมาแบบหล่อเฟี้ยวฟ้าวแน่นอน แม่ๆไปเบิกตังจากธนาคารด่วนเลยค่ะ ด่วนเลย และแบรนด์ที่4 ซึ่งเป็นแบรนด์สุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือแบรนด์ AHC ค่ะ ทางแบรนด์นะคะได้ปล่อยรูปออกมาเช่นกัน แล้วรูปของน้องทั้งสองคนที่ไปร่วมงานกับทางแบรนด์ แค่ดูก็รู้เลยค่ะว่าคือใคร ซึ่งก็คือน้อง Boyuan แล้วก็น้อง Linmo ค่ะ คุณอามีพรีเซนเตอร์เข้าเพิ่มแล้ว ดีใจกับคุณอาด้วยจริงๆค่ะ ส่วนน้อง Linmo ก็ฮอตจริงๆ งานเข้าน้องรัวๆเลย และแม่ๆของน้องทั้งสองก็อย่าลืมเตรียมเงินในกระเป๋าให้พร้อมนะคะ น้องขายเมื่อไหร่เตรียมอุดหนุนรัวๆค่ะ และนี่ก็คือแบรนด์ทั้ง 4 แบรนด์ที่ยังไม่เปิดเผยโฉมหน้าพรีเซนเตอร์ค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้บีบีเอามาอัปเดตพอกรุบกริบเนาะ เดี๋ยวรูปเต็มๆออกมาเมื่อไหร่จะมาอัปเดตอีกรัวๆเลยค่ะ รับรองว่าแฟนๆได้ฟินในความหล่อของน้องๆแต่ละคนแน่ และก็กดจิ้มซื้อของวนไปค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะบีบีต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Good night นะ